ปัจจุบันประเทศไทยของเรานั้นมีกำลังผลิตไฟฟ้ารวมทั้งประเทศอยู่ที่ประมาณ 42,000 เมกะวัตต์ ซึ่งมากกว่า 60% นั้นเกิดจากการผลิตจากก๊าซธรรมชาติ อีกประมาณ 15% นั้นผลิตจากถ่านหิน และที่เหลือก็เป็นไฟฟ้าที่ได้จากเขื่อน มองจากตัวเลขที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นั้นจะเห็นว่าประเทศไทยของเรานั้นมีการผลิตไฟฟ้าที่ก่อให้เกิดมลภาวะมากกว่า 75% ของกำลังการผลิต และมีเพียงไม่ถึง 20% เท่านั้นนะครับที่เป็นพลังงานที่เราสามารถพูดได้เต็มปากว่าเป็นพลังงานสะอาด โครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานลมเขาค้ออำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์นั้น มีผู้พัฒนาโครงการคือบริษัทเขาค้อวินพาวเวอร์จำกัด ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแหล่งผลิตพลังงานสะอาด และจ่ายกระแสไฟฟ้าได้เพียงพอกับความต้องการของครัวเรือนประมาณ 36,000 ครัวเรือนเลยทีเดียว
ถ้าเดินทางมาเพชรบูรณ์นะครับ โดยเฉพาะที่เขาค้อนะครับ คงได้เห็นทุ่งกังหันลม แล้วกังหันลมเนี่ย มันดียังไงเหรอครับ
เขาเป็นแหล่งผลิตพลังงานสะอาดครับ เป็นแลนด์มาร์คแห่งเขาค้อที่สวยงาม เมื่อเข้ามาอย่างบริเวณแคมป์สน เพื่อไปยังเส้นทางท่องเที่ยวหลักบนเขาค้อ จะสามารถมองเห็นกังหันลมโดดเด่นได้อย่างง่ายดาย และกังหันที่เห็นนี้นั้นเป็นใบพัดที่มีขนาดยาวที่สุดในประเทศไทย